ครับ ผมชื่อนายธีรยุทธพิสุทธิ์ศิลป์ ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนวัดประยูรธรรมราม สังกัดสปป.ปทุมธานี เขตสอง เพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ วิดีโอนี้จะกล่าวถึงแรงบันดาลใจและสภาพปัญหา ในการจัดการเรียนรู้ตามแผน การจัดการเรียนรู้ที่นำเสนอสาเหตุ หรือประเด็นปัญหาการเขียนแผน การจัดการเรียนรู้เรื่องทักษะการเล่นกีฬาแชร์บอล ส่งลูกบอลระดับอกมาตรฐานขึ้นมา เนื่องด้วยปัจจุบัน การจัดการเรียนรู้วิชาพละศึกษา ไม่ได้เน้นทักษะการเคลื่อนไหวร่างกายที่เกี่ยวกับการทำงานร่วมกันระหว่างระบบประสาทและระบบกล้ามเนื้อพอสมควร จึงทำให้นักเรียนบางคนมีปัญหาในการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะการขยับร่างกายในการทำกิจวัตรประจำวันด้วยความคล่องแคล่วว่องไว ซึ่งนักเรียนส่วนมากยังไม่บรรลุตามมาตรฐานตัวชี้วัดในการเคลื่อนไหวร่างกาย ได้อย่างสร้างสรรค์ตามแผนจากการเรียนรู้ที่กำหนด ก็ผมจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะใช้กิจกรรมกีฬาแชร์บอลเป็นสื่อนวัตกรรมในการพัฒนาการเคลื่อนไหวของนักเรียน ซึ่งกีฬาที่ใช้เป็นสื่อการจัดการเรียนรู้ คือเรื่องทักษะการเล่นกีฬาแชร์บอล การส่งบอลระดับมาตรฐานในระดับอก ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ของหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาพละศึกษาของโรงเรียนวัดประยูรธรรมราม โดยครูผู้สอนเลือกใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยให้นักเรียนได้ลงมือฝึกปฏิบัติจริงซ้ำๆจนร่างกายเกิดความจดจำเคยชินและมีทักษะเพิ่มขึ้น หนึ่ง กระบวนการทักษะร่วมมือปฏิบัติจริง เพราะนักเรียนจะเกิดเกิดทักษะเพิ่มขึ้นในการเรียนรู้ในการลงมือ โดยมีครูเป็นผู้สอน และให้เด็กได้มีการร่วมมือและปฏิบัติปฏิบัติตามขั้นตอนเพื่อเสริมทักษะในการเคลื่อนไหวของร่างกาย การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ห้า ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่ง ขั้นเตรียมอุ่นร่างกาย ให้นักเรียนเข้าแถว สี่ แถว โดยเว้นระยะห่าง พร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมโดยประมาณแถวละ ห้าถึงหก คน ครูก็นำเข้าบทเรียน เรื่องทักษะการเล่นกีฬาแชร์บอล การส่งบอลสองมือระดับอกตามมาตรฐาน ครูถามปัญหาของเด็กนักเรียนทางด้านสุขภาพและร่างกายเพื่อเตรียมพร้อมในการฝึกฝน ครูให้นักเรียนอบอุ่นร่างกายของการเรียนเพื่อเตรียมพร้อมบริหารกล้ามเนื้อและข้อต่างๆ เช่น อบอุ่นข้อข้อมือ ข้อเท้า หัวไหล่ หัวเข่า คอ และการวิ่ง ขั้นที่สอง ขั้นสาธิต ครูอธิบายพร้อมทั้งสาธิตการส่งบอลสองมือระดับอก ครูให้นักเรียนฝึกท่ารับส่งลูกแชร์บอลระดับอกตามมาตรฐานด้วยมือเปล่าตามสัญญาณนกหวีดเพื่อให้เกิดความเคยชินกับท่าทางที่ถูกต้อง ครูขอตัวแทนหนึ่งคน ครูกับนักเรียนมาสาธิตการส่งลูกแชร์บอลและรับลูกแชร์บอลตามมาตรฐานให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง ครูให้ขอตัวแทนนักเรียนสองคนมาสาธิตการรับส่งลูกแชร์บอลระดับอกตามมาตรฐานให้นักเรียนดูเป็นตัวอย่าง ต่อไปขั้นที่สาม ขั้นฝึกปฏิบัติ ครูแบ่งกลุ่มให้นักเรียนกลุ่มละ ห้าถึงหก คนแยกออกไปฝึก เข้าแถวเป็นตอน มีตัวแทนที่มีทักษะดีหนึ่งคน อยู่หน้าอยู่หน้าแถว การรับส่งลูกโดยฟังสัญญาณนกหวีดจากครู ลูกแชร์บอลให้ผู้เล่นแถวตรงข้ามแล้ววิ่งไปต่อท้าย ขั้นสี่ขั้นนำไปใช้ ครูให้นักเรียนเข้าแถว จากนั้นแบ่งกลุ่มออกเป็นสองกลุ่ม ครูทดสอบนักเรียนครั้งละหนึ่งกลุ่ม โดยการส่งลูกแชร์บอลเป็นรูปสี่เหลี่ยม คนที่หนึ่งส่งให้คนที่สอง คนที่สองส่งให้คนที่สาม คนที่สามส่งให้คนที่สี่ คนที่สี่ส่งให้คนที่หนึ่งส่งวนไปเรื่อยๆ พร้อมให้คะแนนจากการสังเกต ว่าเด็กมีทักษะในการส่งลูกบอลและการเคลื่อนไหวได้ตามเกณฑ์ที่ครูตั้งไว้ ขั้นที่ห้าครูสรุปเรื่องการส่งลูกแชร์บอลสองมือระดับอก และการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องพร้อมกับแนะนำเพื่อเสริมสร้างทักษะการส่งและรับลูกแชร์บอลให้มีทักษะที่ดีขึ้น ผมขอจบการนำเสนอ แรงบันดาลใจและสภาพปัญหา การจัดการเรียนรู้เรื่องทักษะการเล่นกีฬาแชร์บอล การส่งลูกบอลระดับอกมาตรฐานไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ